สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มีความเป็นสิริมงคลมาฝากท่านผู้ชม ตามไปชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้คือกล่องบรรจุเหรียญทรงผนวช องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื้อกะไหล่ทอง เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเหรียญออกจากกล่องก่อนนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ก่อนชมรายละเอียดเหรียญ ผมขอเพิ่มสาระเล็กน้อยนะฮะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงผนวช ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2499 ทรงได้สมญานามจากพระอุปัชฌาจารย์ว่า ภูมิพโลภิกขุ ซึ่งมีความหมายว่าพลังแผ่นดิน ทรงลาผนวชเมื่อ 5 พฤศจิกายน 2499 รวมเวลาผนวช 15 วัน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดของเหรียญด้านหน้ากัน ด้านหน้ากลางเหรียญประทับพระบรมรูปองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงผนวช ล่างจารึกพระสมญานาม ภูมิพโลภิกขุ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกไปชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังกัน มาชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญเป็นเครื่องอัฐบริขารขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ล่างเหรียญจารึกอักษรทรงผนวช 22 ตุลาคม 2499 ขอบเหรียญเบื้องบนจารึกพระนาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าเปี่ยมด้วยพระบารมีขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ควรยิ่งเก็บไว้บูชา เป็นมงคลยิ่งกับตัวเองและครอบครัว วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ